ที่เราให้กำลังใจ ท่านสสเต้คือถ้าไม่มีท่านนี่คดีนี้โดนปิดเป็นตั้งนานแล้วไง เรามาเชียร์พี่เต้คนหล่ออย่างนี้ไม่ต้องหิวแสงหรอกทุยใครว่าพี่เต้หิวแสงอ่ะมาต่อยกับ อีกระเทยแก่ๆคนนี้เลยตัวตัว วันนี้ก็ ก็ไม่ใช่วันแรกที่เราให้กำลังใจ ท่านสสเต้ คือแบบประทับใจอ่ะคือถ้าไม่มีท่านนี่คดีนี้โดนปิดเป็นตั้งนานแล้วไงแล้วท่านก็เหนื่อยแล้วเราก็เราก็เป็นหนึ่งคนไทยฉันมาในฐานะคนไทย ที่แบบขอความปลอดภัยในบ้านฉันได้ไหมไม่ได้ไปเสือกเรื่องใคร คือดูข่าวแล้วเราตกใจ ปิดข่าวด้วยการฟ้องด้วยการขู่จะฟ้องประชาชนอีกแล้วเหรอรู้ไหมไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพคนต่างจังหวัดเอาอย่างนี้ ไปแหกตาดูข่าวต่างประเทศว่าเขาลงข่าวนี้แบบน่าเกลียดมาก เนี่ยข่าวเนี้ยไปดูกันเองนะคุณ
อืม
เนี่ยพนมเปญก็ใกล้ๆเขาเพิ่งเขาลงข่าวต่อเนื่องพนมเปญเวียดนามจีนฟิลิปปินส์อะไรเขาลงข่าวกันต่อเนื่องคุณไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย คดีนี้อย่ามาบอกว่าผู้เสียหาย ไม่ติดใจคนอื่นไม่ต้องยุ่งคนอื่นคือใครคือคนไทยใช่ไหมนี่เป็นผู้หญิงไทยแล้วเขาติดที่เขาสงสัยเพราะพวกคุณเองตั้งแต่คำถามแรกของคนในเรือ กู้ภัยทางน้ำอยู่เมืองบาดาลแล้วยังให้ค่าให้น้ำหนักกับพยานปากนี้อีกเหรอเท่าที่ฉันเรียนมาฉันก็จบจากรามเนี่ย เรียนการสืบสวนสอบสวนมามันผิดหมดเลยไปแก้หลักสูตรนะ ว่าพยานปากไม่น่าคนนี้ต้องไปไปหาจิตแพทย์ที่บอกกู้ภัยทางน้ำแล้วด่ากู้ภัยทางบกว่ามึงมาทำอะไรอ่ะเฮ้ยยังไปเชื่อว่าจับขาเยี่ยวเหรอ หาหลักฐานกันแทบตายว่าไม่ได้เยี่ยวไม่ได้เยี่ยวปุ๊บคนนี้หายไปไหนสี่ห้าวันแล้ว
อืม
คนที่ยืนยันว่าโมเยี่ยวเอาแค่ประเด็นนี้ก่อนยังไม่ต้องลามไปถึงชายดงชายแดน
อืม เรามาเรามา
เรามาเชียร์พี่เต้เพราะพี่เต้หล่อมากคนหล่ออย่างนี้ไม่ต้องหิวแสงหรอกทุยถุยใส่ไม้มึงเลยไหม
อืม ไม่ได้ค่ะ ติดโควิด
เออ
อ่า
แหมไปไปหิวแสงอยู่ได้พูดปากเบินๆ เดี๋ยวใครว่าพี่เต้หิวแสงอ่ะมาต่อยกับ อีกระเทยแก่ๆคนนี้เลยตัวตัวไม่มีลุม
ทำไมออกตัวงั้นนะแม่
แบบเราไม่รู้จะงัดข้อกฎหมายอะไรมาอ้างแล้วพยานหลักฐานก็ตามเธอ กูว่าเพิ่งเห็นเนี่ยขบวนการ สอบสวนสืบสวนเนี่ยมาตามทำลายหลักฐานที่ประชาชนหาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปด่าประชาชนนี่ขู่ตั้งแต่เมีย เมียของคนในเรือคนแรกมาขู่ฟ้องคนที่เสือกมารู้ว่าผัวไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยจะมาฟ้องเขาอุตส่าห์หลักฐานได้กูก็เลยบอกมีพ่อแม่ไม้เตือนลูกมั่งนะ
อ่า อันนี้พี่เต้รู้ไหมเนี่ยว่าแม่มา
เออ
ให้กำลังใจเขา
อ๋อพี่เต้เขาไม่จำเป็นต้องรู้ฉันไม่ได้ติดต่อกันแต่ฉันเองนั่นแหละถ้าพี่เต้ไปไหนฉันตามไปด้วย
เรามีความสนิทกับคุณแตงโมไงบ้าง
ก็เพิ่งร่วมงานกับแตงโมเออเพิ่งร่วมงานตอนออนไลน์เนี่ยตอนโมมันเดือดร้อนเนี่ยแล้วคิวละครมี คือคิวมันน้อยทุกคนรู้ คือแม่สนิทกับแอนนา
อ่า
เรื่องของแม่ก็ถ่ายทอดผ่านแอนนาเพราะเราแทบกินนอนกับแอนนาแล้วงานออนไลน์มันอยู่ได้ก็เลยแอนนามันก็เลยบอกโมว่าลองขายของที่มันเปิดไลฟ์
ทำไมอะแม่
แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆที่มันไม่เคยขอร้องใครเลยนะ ถ้าไม่รักลูกก็อยู่เฉยๆทุกคนรักมันยิ่งกว่าเธอ
สุดท้ายแล้วถ้าแตงโมฟังอยู่อยากจะบอกอะไรเขาคะ
แตงโมแม่มาบอกมันทุกคืน
บอกว่า
บอกว่ารักมันแค่นั้นแหละเพราะผู้หญิงคนนี้ต่อสู้มาทั้งชีวิตเพื่อความรักผลสุดท้ายมันตายคนที่มันรักไม่ได้รักมันสักคน คนที่มันไม่รู้จักต่างหากมันรักมัน อย่ามาทำร้ายความรู้สึกพวกฉัน